ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนครับ สเปคนี้ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท นี่คือ CPU Intel Core i ห้า สิบเอ็ด สี่ร้อย เอฟ ครับ สี่จุดสี่ GHz Turbo หก Core สิบสอง Thread ครับ Mainboard บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม Pro E ไม่ล็อก bus แรม M.two NVMe ก็ใส่ได้ ตรงนี้แรมมากสุด หกสิบสี่ ครับ แรมยังคงเป็น สิบหก กิกครับ จาก Kingston ตัว Fury สิบหก กิก bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ การ์ดจอจะเป็นตัว ZOTAC Gaming GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ แรม หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus จาก Cougar ตัว เอส ที เอ็กซ์ ครับ Storage อันนี้เป็น NVMe แล้วนะ เป็น M.two WD Blue ครับ SN ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อย กิก CPU Z Intel Core i ห้า สิบเอ็ด สี่ร้อย เอฟ สี่จุดสี่ GHz Turbo Cache สิบสอง เมก หก Core สิบสอง Thread Mainboard MSI B ห้าหกศูนย์ M Pro E Memory สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel Bus สองพันหกร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ เอส พี ดี ก็เป็น Kingston Chip Micron นะครับ กราฟิกเป็น NVIDIA GeForce RTX สองศูนย์หกศูนย์ จาก Zotac ครับ RAM หก กิก จี ดี อาร์ หก ครับ จาก Samsung Bus Width หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต คราวนี้มาดูที่ จี พี ยู Z ก็จะเป็น RTX สองศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้ CUDA หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ Bandwidth สามร้อยสามสิบหก กิก per sec ครับ เกมแรก Forza Horizon ห้า ความละเอียดที่ Full HD ผมปรับกราฟิกเป็น Ultra การ์ดจอวิ่งอยู่แล้ว เก้าสิบแปด ครับ CPU วิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ทั้งคู่ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศานะครับ ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เฟรมครับสำหรับ Forza Horizon ห้า ครับ Full HD ปรับ Ultra ครับ เอ้ย ไม่แย่ครับ ไม่แย่เลยครับ หนึ่งร้อย เฟรม อืม โอเคเลยล่ะ FiveM ครับสำหรับสเปคนี้ครับ ปรับทุกอย่าง very high ความละเอียด Full HD โอ้ หนึ่งร้อย เฟรมได้เว้ย เฮ้ย แรมกิน สิบสอง กิกครับ CPU วิ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ นะครับ แรมกิน ห้าจุดสอง กิก แรมเครื่องกิน สิบสาม กิก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรม ไปดูกันต่อครับกับ Battlefield สองศูนย์สี่สอง ตรงนี้ Full HD ครับ ปรับ High เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมครับ ในการปรับภาพแบบ High ที่ Full HD แล้ว map ใหญ่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Player ฮะ เอ้า อื้อหือโอ้ย AirDrop อืม เรียบร้อยครับ Far Cry หก จะเป็นยังไงครับ Setting ตรงนี้ฮะ Full HD เหมือนเดิมครับ คุณภาพครับ ปรับสุดครับ อุ้ย หัวแตก มงไปดิ แปดสิบเก้าสิบ เฟรมครับ ในส่วนของ Far Cry หก ร้อยกว่าเฟรมก็ได้ครับ ดังนั้นถ้า Far Cry หก ก็จะประมาณนี้ฮะ SCUM ครับ Full HD นะครับ กราฟิกปรับ High นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรมครับสำหรับ SCUM ครับ ปรับภาพ High ที่ Full HD Call of Duty Vanguard กราฟิก Full HD หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ และปรับ High มีปืนไม่มีกระสุนก็เหมือนมีบุหรี่ไม่มีไฟแช็กนะครับผม ร้อยเฟรมครับ โอ้ยเราต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อ F ปล่อยโอเคหยิบไม่พักเลย เราต้องไล่ โอ้ยเราเราอ๋อเราต้องช่วยตัวประกันงั้นเหรออุ้ย ประมาณนี้ฮะร้อยเฟรมครับ ฝากเครื่องนี้ไปด้วยครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจาก iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีฮะ